จังหวัดอำนาจเจริญได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะร่วมกันพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวภูจำปาต้อนรับนักท่องเที่ยวเปิดตำนานรักภูจำปา 14 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญได้นำจิตอาสาพระราชทานร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอยู่ที่วัดภูจำปาค่ะโดยร่วมกันทำความสะอาดเก็บกวาดขยะตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้เก็บกวาดใบไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบวัดภูจำปาให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและเพื่อความสวยงามเพื่อที่จะเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวไหว้พระทำบุญและก็ชมความงดงามของธรรมชาติตามรอยตำนานรักภูจำปาซึ่งในปีนี้ค่ะอำเภอเมืองอำนาจเจริญจะมีการจัดงานในวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์นี้ที่วัดภูจำปาหม่องนี้นำค่ะสำหรับกิจกรรมในเทื่อนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคีความมีน้ำใจในสังคมไทยรวมถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการมุ่งทำประโยชน์แก่ส่วนร่วมเพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมสังคมและความเป็นอยู่ในชุมชนให้มีสภาพที่สะอาดน่าอยู่ค่ะนอกจากนี้นะคะยังเป็นการประสานความร่วมมือร่วมกันทำงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะประชาชนจิตอาสาในการเข้ามามีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาขั้นพื้นฐานของชาติให้กับคนในชาติในชุมชนให้มีความสุขอย่างยืนสนองพระราชปณิธานรักษาสืบสานและก็ต่อยอดค่ะ สำหรับวัดภูจำปาเองนะคะตามคำบอกเล่าของชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเคยมีพระธุดงค์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้เดินทางมาปักกลดพักอาศัยเพื่อปฏิบัติธรรมเป็นการชั่วคราวเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เงียบสงบเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมค่ะซึ่งในเวลาต่อมามีพระสงฆ์นิยมมาจำพรรษาอยู่เป็นประจำชาวบ้านพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เกิดความเลื่อมใสศรัทธาจึงได้ร่วมใจกันสร้างวัดก่อสร้างพระพุทธรูปไว้สักการะบูชาและได้สร้างพระไม้พระคลังสะสมไว้ในถ้ำเป็นจำนวนหลายค่ะและนอกจากนี้นะคะยังมีตำนานเล่าขานกันอีกว่าได้มีคู่รักหนุ่มสาวมาบนบานอธิษฐานรักโดยการปลูกต้นจำปาหรือต้นลีลาวดีในปัจจุบันค่ะอยู่ที่บนลานหินหากสิได้ข้องฮักกันก็ขอให้ต้นจำปานี่เจริญงอกงามออกดอกบานสะพรั่งให้ได้ชื่นชมจนเป็นที่มาของภูจำปาค่ะโดยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ฮอดเดือนเมษายนนะคะดอกจำปาจะบานสะพรั่งสวยงามเป็นทุ่งดอกจำปาเอิ้นได้ว่าเป็นตำนานรักทุ่งดอกจำปานั่นเองค่ะ